ภูเขากวาง ถิ่นนี้เคยมีอดีต ไม่อยากจะคิด หวนไปให้ใจห่วงหา ยืนเมื่อเศร้าซึม อยากจะลืมเมื่อครั้งผ่านมา วันนี้ปวดใจนักหนา สาวบ้านนาเจ้ามาคงไกล มองท้องนา น้ำตาพี่แทบจะหลั่ง เมื่อคิดก่อนครั้ง น้องนางเคยอยู่บ้านนา แต่มาวันนี้คอยคนดีอยู่ที่เถียงนา วันนี้ปวดใจนักหนา สาวบ้านนาเจ้ามาคงใคร ไปอยู่แห่งไหนสำโรงหรือไร หรือว่าบางนา ไม่เห็นน้องส่งข่าวมา หรือว่ากันดามีแฟนใหม่แล้ว คงไม่คืนกลับ ลารับไม่มีวี่แวว คงลืมหนุ่มนาเสียแล้ว ไม่มีแววคืนภูเขากวาง ภูเขากวาง เดี๋ยวนี้ไม่มีเธออยู่ ใจอ้ายหดสู ไม่รู้จะอยู่อย่างไร หากว่าสงสาร สงกรานต์ให้กลับเร็วไว วันนี้ขอฝากแรงใจ สาวผู้ไทยคืนภูเขากวาง